สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปวิดีโอนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยมิสเตอร์คิว Android TV และในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวแอปที่ชื่อว่า Speed Boost for Android แอปพลิเคชันนี้เป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมของมือถือของคุณนั่นเอง ใครหลายๆคนนะครับมีมือถือช้าๆเนี่ย แนะนำนะครับแอปนี้นะครับค่อนข้างดีเลยแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมค่อนข้างดีเลย ใครหลายๆคนนะครับมักจะชอบที่จะโหลดแอปพวกเพิ่มแรมเพิ่มประสิทธิภาพ CPU หรือเพิ่มความเร็วแรมอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันทำให้เจ้ามือถือของคุณเนี่ยนะครับจะต้องเปลืองเนื้อที่มากขึ้น ซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยนะครับเขาใช้พื้นที่แค่2เมกะไบต์แต่สามารถเพิ่มประสิทธิภาพโดยรวมได้ทั้ง CPU RAM แล้วก็อะไรหลายๆอย่างนะครับโอเคเดี๋ยวไปดูกันข้างในว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง โอ้โห <laughs> คือครั้งแรกก็ขึ้นโฆษณาเลยโอเค เรามาดู Analysis กันก่อนนะครับ Analysis ก็คือการวิเคราะห์นะครับก็ให้แอปนี้เนี่ยมันวิเคราะห์ระบบของคุณก่อนนะครับว่าระบบของคุณเนี่ยมันมีประมาณไหนซึ่งแน่นอนครับมือถือทุกคนมันก็ขึ้นเท่าๆกันแต่ตัวผมเองเนี่ยนะครับมันได้ทำการไปกด Optimize แล้วโอเคผมทำให้ดูดีกว่าว่ามันเป็นยังไงต้อง uninstall ก่อนนะครับซึ่งแอปนี้เนี่ยมันจะทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับคุณไม่ต้องมากดแบบบ่อยๆแบบเป็นประจำอยู่แล้วคุณก็แค่รู้สึกถ้ารู้สึกว่าเครื่องมันช้าเนี่ยก็ให้มากดอีกครั้งหนึ่งนะครับมันก็จะทำให้เอ้ยมันดีมากขึ้นมันเร็วมากขึ้นนั่นเอง โอเคมา analysis กัน ก็จะเห็นได้ว่า เจ้าตัว status system status ของผมเนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะต่ำแล้วนะครับเพราะมันไม่ได้ทำงานเบื้องหลังเหมือนตอนที่ผมโหลดแอปอยู่นั่นเองพอผมไม่ได้โหลดแอปเนี่ยมันแอปนี้มันก็หายไปมันก็ไปทำงานเบื้องหลังพอไม่ได้ทำงานเบื้องหลัง status ของผมมันก็ลดลง พอผมโหลดมานะครับ status ของผมเนี่ย มันก็จะเท่าเดิมก็คือมันเป็นสีแดงเถือกแบบนี้นะครับจะเห็นได้ว่าไอ้เจ้าตัวแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันค่อนข้างทำได้หลายๆอย่างเลยนะครับถ้าใครอยากศึกษาเพิ่มเติมว่าไอ้ตรงนี้คืออะไรตรงนี้คืออะไรให้แนะนำให้ไปเปิด Google ดูนะครับเพราะว่าผมก็อาจจะไม่มีความรู้ถึงขั้นนั้นนั่นเอง อ่ะพอเห็นมันเป็นสีแดงเถือกแบบนี้แล้ววิธีการทำต่อไปก็คือกด Optimize นั่นเอง เอาไปกดออก เอาใหม่นะครับ อ่ะกด Analysis แล้วก็ไปกดที่ Optimize นะครับ การ Optimize จะใช้เวลานานนะครับเดี๋ยวผมจะข้ามให้ไปเลย หลังจากรอ เป็น status จนเต็มแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแถบเขียวทั้งหมดเลยเห็นไหมมันอาจจะไม่ได้เต็มทุกเครื่องนะครับ มันอาจจะได้เต็ม มันอาจจะแบบขึ้นนิดนึงนิดนึงนิดนึงแบบเนี้ย มันอาจจะเหลืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว วิธีการใช้งานมันโคตรจะง่ายเลยเห็นไหมครับ กดปุ่มเดียวก็เสร็จเรียบร้อยเลยนะครับคือมันมีน้องคนหนึ่งนะครับ ใน วิดีโอที่แล้วเนี่ย มันมีน้องคนหนึ่งก็เขาก็มาขอนะครับว่าเฮ้ยแอปไหนบ้างที่ช่วยเพิ่มความเร็วในการเล่นเกมเนี่ย เพิ่มให้เกมเล่นลื่นมากขึ้นเนี่ย ภายในกดครั้งเดียวไม่ต้องปรับแต่งอะไรเนี่ย ให้มันเท่ากับ Snapdragon นะครับ ผมก็ เห็นแล้วนะครับ ว่าเอ้ยรู้สึกว่ามันก็ต้องมีบ้างแหละ แต่ผมก็ตอบว่าไม่มีไว้ก่อนนะครับไม่มีไว้ก่อน ซึ่งแอปนี้ผมก็มาเจอทีหลังนะครับ มันก็ค่อนข้างกดครั้งเดียวแล้วก็ประสิทธิภาพโดยรวมก็ดีขึ้นนะครับก็ถือว่าค่อนข้าง น่าชื่นชมนะครับ เดี๋ยวจะมีแบบพวก เดี๋ยวผมจะอธิบายท้ายคลิปนะครับ ว่าเฮ้ยทำไมผมถึงอวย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 จังนะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ donate นะครับ ตรงนี้คุณสามารถบริจาคได้นะครับ ถ้าคุณรู้สึกว่าเฮ้ยแอปนี้มันโคตรจะดีเลย ในการ donate ของเขาเนี่ยนะครับ มันจะมีตั้งแต่1ดอลลาร์ถึง100ดอลลาร์เลยนะครับ มันจะทำให้ ผู้พัฒนาเนี่ยนะครับ เอาเงินของเราเนี่ยไป พัฒนาแอปพลิเคชันให้มันดีมากขึ้น ดีมากขึ้น ดีมากขึ้น พอมันดีมากขึ้น มันก็ทำให้มือถือของเราดีมากขึ้นเช่นเดียวกันนะ ประมาณนั้น ต่อไป Automatic Optimize นะครับ Optimization อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะ กด Optimize แบบอัตโนมัติได้นะครับ เวลามือถือมันถึงขั้นที่มันเป็นแถบแดงๆแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้แอปนี้เนี่ยนะครับเขารู้ตัวอัตโนมัติ แล้วก็ทำการ booster อัตโนมัติเลย มันก็ทำให้คุณเนี่ยไม่ต้องเข้าแอปบ่อยๆ หรือทำให้แอปของคุณเนี่ยมัน ต้องแบบรกสายตาคุณ คุณอาจจะเอาไปแอปเนี้ยไปซ่อนเลยก็ได้ แล้วให้มันทำงานอยู่เบื้องหลังตลอดเวลา แต่คุณต้องจ่ายตังค์นะครับ ก็คือแบบว่าแอปเนี้ยมันจะ มีฟังก์ชันพิเศษก็คือ ถ้ามันแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมัน status ต่ำแล้วมันก็จะทำการ boost อัตโนมัติให้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 2 ฟังก์ชันด้วยกันก็คือ monthly monthly ก็คือต่อเดือนเนี่ย1ดอลลาร์แล้วก็ one time forever นะครับ ก็คือซื้อ 1 ครั้งอยู่ได้ตลอดไปก็คือ3ดอลลาร์นะครับ ให้แปลงเป็นเงินไทยเอาเองนะครับ3ดอลลาร์เนี่ยประมาณ60 บาทหรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ60กว่าบาทประมาณนั้นนะครับ ก็ค่อนข้างถูกนะครับค่อนข้างถูกเลย โอเค แอปพลิเคชันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ โอเค อย่ามาพูดท้ายคลิปกัน แอปนี้เนี่ยครับ ต้องบอกก่อนเลยว่ามันเหมาะกับมือถือเวอร์ชั่นเก่าๆนะครับ เน้นเลยเก่าๆ ก็คือถ้าใครเนี่ย แบบมือถือมันดีอยู่แล้ว แล้วอยากให้มันดีขึ้นเนี่ย มันค่อนข้างเป็นไปได้ยาก เพราะจะเห็นความแตกต่างน้อยมากๆ อย่างมือถือของผมเนี่ย ถามว่าเฮ้ยมันเห็นถึงความแตกต่างแบบว่า speed ปูดปาร์ตเลยหรือเปล่า เหมือน Snapdragon 865 เลยหรือเปล่า มันก็ไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ มันก็ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ การกระตุกเนี่ยมันน้อยลงมันรู้สึกมีความเสถียรภาพในการเล่นเกมต่างๆ หรืออาจจะเล่น YouTube ผมไม่ได้เล่นเกมนะอธิบายตรงนี้ก่อน ผม เขาเรียกว่าเล่น YouTube แบบเนี้ยมันก็แบบว่าไม่มีกระตุกอ่ะมันเลื่อนแบบลื่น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 เลยนะครับ มันก็เลยทำให้ผมคิดว่าเอ้ยแอปเนี้ยเนี่ยมันค่อนข้างดีแล้วใช้ได้ผล แต่สำหรับมือถือที่มันแบบตัวท็อปอยู่แล้วอ่ะคุณมาใช้แอปเนี้ยผมว่าคิดว่ามันไม่จำเป็นนะครับ เพราะมือถือของคุณเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วพอมันมีประสิทธิภาพสูงอยู่แล้วแอปเนี้ยมันจะไม่ได้ให้คุณเห็นถึงความแตกต่าง พอเป็นแบบเนี้ยคุณก็จะบอกว่าแอปเนี้ยมันใช้ไม่ได้ผลนะครับ ผมจึงบอกว่าแอปพลิเคชันนี้เนี่ยมันเหมาะกับมือถือรุ่นเก่าๆนั่นเอง พอมือถือรุ่นเก่าๆเนี่ยมันก็จะเห็นความแตกต่างมากกว่านั่นเอง โอเค ก็พูดมาเยอะนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะเข้าใจกันนะ แล้วก็น้องคนนั้นนะครับ ก็หวังว่าจะได้แอปพลิเคชันดีๆ ไปในการใช้งานเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการเล่น เกมของคุณนะครับ ของน้องเขานะครับ <laughs> โอเค ก็แนะนำนะครับไว้ใช้กัน โอเค ถ้าทุกคนได้ประโยชน์นะครับในคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์คลิปด้วยนะครับผม ถ้าสงสัยแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย ก็ see you again บ๊ายบาย